ไป เอา สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ คือเก่าเหมือนเดิมแหละครับ โอ้ย อีกหนึ่งพุ่มสวยๆ เหมือนกัน โอ้ย ยอดงามครับ โอ้ เป็นไง ต้นนี้เป็นจังใดหนอ ได้ เอา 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 อ่ะ เบิ่งกันนี่ หนึ่งพุ่ม เอาเลยครับ ตัวหนึ่งนะ สองพุ่ม ที่สำคัญคือนี่ครับ นี่ครับ หนึ่งพุ่ม สุดยอดเลยครับ เอานี่ก่อน เอานี่ก่อน ตามมาด้วยตัวนี้ครับ พุ่มนี้ โอ้โหย ตามต่อตัวนี้ครับ นี่ก็งาม ยอดเดียวกันผ้าแต่ว่าสวยครับ โอ้ย งามครับ ตัวนี้ก็ได้ เจอหนึ่งต้นนี่ครับ โอ้ ถือว่าหลายเติบอยู่ เอา ก็จำเป็นต้องเอาบาดนี่ ครับ กกเดียวครับ กกเดียว อันนี้คือเลียเขาครับ มันเลียเขา <laughs> เลียเขา แต่ก็ว่าก็พอได้อยู่ครับ <laughs> ก็เอาทั้งตัวครับ ถือว่าสุดยอดแล้วครับ เอา ยอดอ่อนๆ ครับ ยอดอ่อนๆ แกงแซ่บๆ พอ เอาแค่นี้พอครับ ที่เหลือไว้ให้คนอื่น โอ้
เอาเด้อ แต่ทุกงาม ให้มันหักงาผักหวานกูเรียก
โอ้ย พิลึกพิลั่น เบิ่งครับ เบิ่ง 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 เอา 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 โอ้ย งามครับผม น่วงได้น่วงเลยเด้อ อ๋อ ก็เขาก็บ่หมดคู่ดอกคู่งาเนาะ
หักงาเนาะ มันก็งด ต้นสุดท้ายเขาให้หลายแท้ แต่คนว่า เอาเด้ พลังเขาบ่ได้เฮา โอ้ย มันสิบ่เห็นนี่บ่พอเด้ต้นนี้ <laughs> ต้นลี้ลับบ่ ต้นมันต้นงาม
นี่ตัวมันจงไว้ให้
งามันว่า จะได้เงืดหลายเถอะวะ เนาะ <laughs> อีกงาบ่มาเอาเลยบ่
ว่าสิมานั่ง ว่าสิมานั่งพักผ่อน
มานซ้ำ
เออ พอมาเจอต้นผักหวานพี่น้องเอ้ย เบิ่งอะ
เอาเลยพูด โอ้ สู้ค่ะ
เอาดึงมา ดึงมา หัวหน้า
เดี๋ยวบ่ฮอดเลย งาสูงสีเลย ไปแล้วหักงาเนาะ จะงึดหลายวะ จะงึดหลายวะ
ใช่บ่เนาะ
อันนี้
นี่ก็โอเคแล้วครับ ต้นละเล็กละน้อย เดี๋ยว
ลงไปกระเจยสองต้นทางใต้ต้นต่ำเนาะ เขาบอกก่อนพอเล่นเนาะ เออ
ถือว่าสุดยอดครับ งามงามงาม เฮ้ย เออ ครับผม อ่ะ ได้เวลาลงแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นสิได้หลายเด้อบ่ ต้นเดียวบ่นี่ ต้นเฉพาะต้นนี้นะ โอ้ ถือว่าโอเคอยู่ หลายเติบ มาเบิ่งดู มาชมดู เฮาก็สิได้กลับกันแล้วครับ นี่แหละผักหวานครับ
ขยะ
หลายเติบ ฮะ
ใบแก่ก็ไม่ได้
ขายก็สิได้หลายร้อยอยู่นะครับ
เออ
พอได้ค่าแรงอยู่
ค่าแรงวันละ 300 เนาะ
โอเคครับ
ใบแก่
มื้อนี้ก็ส่ำนี้ครับ เฮาขึ้นสามสี่ต้นนี่ละ ก็ลงมาละ
นี่ก็
ได้ส่ำนี้ละ
นี่ก็เกือบบ่ได้ติ คนหลาย
นี่ก็มานำหลังเขา คนหลายครับ บัดนี้เฮาก็สิได้กลับกันเลย